สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นะครับอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า เออ ซูเปอร์ ซูเปอร์ ลีกฟุตบอลนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อคลิปไว้ให้นะครับ โอเคนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะทำไมตัวละครผมเป็นผมเปลี่ยนนึกว่านึกว่าจะใส่ Robux ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น skin ของนักบอลนะ อันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับนักบอลผมสุ่มมันแน่ผมก็ได้เอ่ออุปกรณ์มานะอุ้ย ผมก็เลยเอามาใส่นะเพิ่มความเท่เฉยๆแล้วผมก็มีหนวดด้วย <laughs> เดี๋ยวซันเดอร์ขอโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เวลาเราอยากเล่นก็เข้ามาที่นี่ครับ ให้มีเลือกทีมนะ มีเอ็มบัปเป้แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อเอานี้นะครับ โอ้ตอนนี้เอ็มบัปเป้นำอยู่ครับเห็นข้างบนนั่นนั่นแหละคือทีมนะครับ นี่ ได้บอลแล้วครับ แล้วก็เตะเข้าโกลข้างหน้า <laughs> มาแป๊บเดียวก็ มาแป๊บเดียวคือแบบ อื เตะเข้าโกลเลยครับ ทุกคนเวลาทุกคนจะเตะเข้าโกลเนี่ย คุณต้องดูโกลก่อนนะคะ ว่าชุดมันสี โอ้แฮช่างมัน ถ้าทุกคนทุกคนได้บอลแล้วทุกคน ทุกคนอยากแบบอยากเตะเข้าโกลก็ดูดูที่โกลครับนั่นนะข้างหน้าสีขาวอะเออ ถ้าเป็นชุดเหมือนเราอะสีขาวอะเออผมใส่สีขาวแล้วเพื่อนเขาสีขาวเหมือนกัน นั่นแหละคือโกเราเราห้ามไปยิงนะครับเพราะไม่งั้นฝั่งมันได้ได้คะแนน <laughs> เราต้องยิงแบบคนที่เสื้อไม่เหมือนเราอะ แล้วก็ระวังคนที่เสื้อไม่เหมือนเราแย่งด้วย ตอนนี้ผมถนัดเซนติเมตร ตอนนี้เขามาลุมกันเลย <laughs> เขามาลุมกันเยอะฝั่งไหนดีครับ เออนี่นี่นี่มีเพื่อนผมอยู่ด้วยนี่ เมื่อกี้นี่นี่คนนี้คนนี้แขนแขนซ้ายเขียวนั่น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 นี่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  เห็นไม่ทันครับ เมื่อกี้เพื่อนเขาอยู่ทีมอะไรเนาะ ทีมนี้ปะ โอ้ยทีมขาวอ่ะโอ้ เพื่อนเสียสละหน่อยเออ มาแล้วเพื่อนเออเพื่อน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 ขอส่งบอลให้เราหน่อยส่งบอลให้เราหน่อย ผู้ชายคือการส่งบอล ที่ดีที่สุด ยังไงเราก็รับได้เวลาเราจะกดเตะเนี่ยให้กดทางลูกบอลนะครับนี่แล้วก็กดแรงเท่าไหร่ก็คือแบบค้างไว้อะเออแต่ห้ามค้างเกินนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่หยุดมันจะหยุดเตะอย่างนี้จึ๊บอย่างนี้ แต่ถ้าทุกคน ได้บอลแล้วมีคนมาแย่งอะเวลาเขาจะสกัดสกัดอย่างเงี้ยเออให้ทุกคนทำอะไรไหม ให้ทุกคนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกตอนที่ผมได้บอลเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะผมทำได้ต้องให้ต้องได้บอลก่อน แป๊บนึงนะครับ มานี่มานี่เพื่อนมานี่มานี่เอามานี่ เอามานี่เอาโยนแล้วเหรอ อ๋ออยู่นู่น นี่ครับเดี๋ยวผมจะได้บอลนะเพื่อนไม่รู้เพื่อนจะส่งหรือเปล่า ต้องส่งเออส่ง เอ้ยนี่นี่ที่ผมกดเมื่อกี้เออที่มันเป็นรูปคนแบบ ทำท่าอะไรอะแบบ ท่าเหมือนจะท่าเต้นอะเออใช่ไหมนั่นแหละกดไปเลยครับทางขวา ทีเดียวเองเออ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่เพราะทุกคนอาจจะดูไม่ทันที่ผมทำท่าไม่จะเออ เป็น วิววิววิว วู้ เย้ เพื่อนเตะเข้าโก วู้ตีลังกาท่าท่าของคนไหนตีลังกาเนี่ยถ้าถ้าชื่อบอลนักบอลแหละ ไม่รู้ดิ จัดกล้องก่อน แล้ว ผมว่าผมขอยืนชิวๆเอาเพื่อนไหมเพื่อนมาส่งให้เราเฉย ไม่เป็นไร โอ๊ยมาทางนี้ก็สวยดิทุกคนเห็นทางขวาไหมเออที่มันเป็นรูปแบบเหยียบบอลน่ะเออนั่นแหละเวลาเราโดนอย่างก็อย่างนี้เลยมันจะได้คะแนนด้วยนะครับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นรับรับไม่ได้นี่เรียบร้อยครับ ขนาดเตะเบาขนาดนี้ อย่างนั้นอย่างเออเตะเออ อุ้ย มันเข้าเราไม่ใช่หรอเมื่อกี้เขารับได้โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวครับ เอามานี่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  เตะเบาเท่ เข้าโกแล้วเพื่อนสวัสดีเพื่อนโอ้โหนี่แหละเพื่อนผมครับเขาเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้ว่าไทย ไม่รู้ไทยหรือเปล่าไม่รู้ขอบคุณมากทุกคนที่กดติดตามให้ผมถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนกว่า กดให้ถึงสองร้อยเลยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับพูดจริงเลยนี่ เออสกัดมันเพื่อน เลยเพื่อนเอ้ยระวังระวังเออนั่นนั่นเหมือนที่เขาทำเวลาเราโดนสกัดอะเราก็ต้องกดปุ่มนั้นครับ แต่เราต้องได้บอลก่อนนะไม่งั้นเรามันไม่มีให้กดนะ อืม ถ้าโกเนี่ยเราสะเราไม่สามารถสกัดได้นะทุกคนเออถ้าสกัดมันจะสกัดได้นะคะมันคือโก ถ้าสกัดในชีวิตจริงอะสกัดได้แต่คงโดนโดนใบเหลืองอะ <coughs> แต่ว่าเวลาเราได้บอลแล้วเราแย่งกับโกไม่ได้นะโกมันจะผลักเราได้นะเออ Yes yes baby can do so yes yes baby yes baby babu เย้ตู เพื่อนยิงประตูได้ครับวันนี้จะถ่ายแป๊บเดียวเพราะว่าตอนนี้มันดึกแหละ เฮ้ยมานี่เลยเราเนี่ยเออ เอ้ยเอ้ย no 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 ผู้ผู้รักษาประตูยืนเฉยอย่างนั้นก็เสร็จไปครับ แต่อย่างนี้ในชีวิตจริงทำได้หรือเปล่าไม่รู้อะน่าจะทำไม่ได้มั้ง โกต้องดูให้ดีสิไม่ใช่โกเหมือ ถ้าโกเหมือนนี่เรียบร้อยอะ เพื่อน เพื่อนไม่ส่งอ้าว <laughs> เพื่อนโดนสกัด โอ้ เพื่อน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 ขอบอลขอบอล เพื่อนกระตุกดูเรากระตุกไม่รู้ เฮ้ยบางคนนะเขาเนี่ยทุกคนเนี่ยโกมันชอบเล่นอย่างเงี้ยมากเลยไม่รู้ทำเพื่ออะไรเล่นเนี่ยเนี่ยนี่แหละเล่นอย่างเงี้ย เขาทำเพื่ออะไรไม่รู้ แบบมันทำให้เสียเวลาด้วยไงเออประเด็นอะ เน็ตอ๋อเน็ตผมกระตุกเหรอ เออเน็ตผมกระตุกทุกคนดูดิ <laughs> เน็ตผมกระตุกอ่ะโอ้โห เอาเอา เดี๋ยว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 กระตุกกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เน็ตไม่ค่อยดีครับ อุ้ยอุ้ยเออ เพื่อน เอาเลย <laughs> อืม อืม ตัวเปล่าโอ้ เฮ้ยผมยิงตรงประตูได้ได้แปดคะแนนหรือเปล่าไม่รู้ บัตรผ่านที่ยอดเยี่ยม ทำไมเน็ตผมกระตุกอย่างเงี้ย อ้าว <laughs> แต่ให้คนฟังเลยสวยอ่ะ จึ๊บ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  มา มานี่ นะคะ เนี่ยมันชอบมามุงตรงโกครับทุกคน มันมันแหวะ เอาเอา ก็ตกไปมา มันมีปัญหาตรงโก ยี่เขาพูดว่ายี่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย เอามานี่เพื่อนเราอยากได้บอล เราอยากเตะเราอยากเก่งเตะเอ้ยเราอยากเก่งเออ นั่น นั่นไงเห็นโดนสกัดเลยเห็นไหมมันจะเล่น แต่เราก็เล่นนะ <laughs> ไปไปกันไว้เราซามาเลเทเมา เอา เป็นอะไรของแกเนี่ย เออ เอาไปเพื่อน Yes baby โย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเป็นไรอ่ะ อ๋อในผมก็ตรงไม่มีอะไรหรอก อืมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะพอดีว่าเน็ตผมก็เดี๋ยวไปดูเรื่องเน็ตก่อนเพราะไม่รู้ไม่รู้เน็ตเป็นไรนะ เดี๋ยวติดตาม อี พี สองกันแล้วกันนะครับโอเค